はいวรรคต่อไปเป็นวรรคคะนะครับคากิคุเกโกตัวแรกคือคะですねคะขาก็ปกตินักเรียนนะครับอ่านคาตากานะนี้ออกเพราะว่าคล้ายกับฮิรากานะเนาะคะขามันคล้ายกันแค่ไม่มีเส้นที่3เฉยๆแต่ไม่ใช่ว่าแค่ไม่มีเส้นที่3เท่านั้นนะครับมีเทคนิคด้วยですがเนื่องจากฮิรากานะก็เป็นคาขาเนาะแต่คาตาคานะก็เป็นคาขาทั้งฮิรากานะและคาตาคานะนะคาขาเหมือนกันก็มันทำให้นักเรียนสับสนดังนั้นของเปียะนะครับผมเปลี่ยนเป็นคะคางตอนที่ผมอธิบายวิธีเขียนฮิรากานะนะครับผมก็เคยอธิบายเนาะก็มี คนต่างชาติที่เขียนคะแบบนี้เยอะมากหรือไม่ก็เขียนแบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าของฮิรากานะคะขานะครับเส้นที่1กับเส้นที่2เขียนในช่องซ้ายแล้วก็เส้นที่3นะคะอยู่ข้างซ้ายอันนี้ไม่ใช่จุดเนาะเป็นยาวๆด้วยอันนี้เคยอธิบายแล้วดังนั้นมันเขียนแบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเส้นที่1เส้นที่2กับเส้นที่3ต้องแยกกันนะคะอยู่คนละช่องนะครับเป็นเทคนิคของฮิรากานะแต่เนื่องจากคาตาคานะนะครับไม่มีเส้นที่3ก็เลยเขียนเต็มเต็มเลย เขียนแบบนี้เต็มเลยนะครับฮิรากานะนะคะเส้นที่1เส้นที่2ต้องเขียนพร้อมๆนะครับแต่คาตาคานะ มันเขียนอ้วนๆได้คือ อันนี้คือฮิรากานะ และคาตาคานะคือเขียนแบบนี้ เส้นที่1เส้นที่2นะคะฮิรากานะเขียนพร้อมๆแล้วก็มันแยกกันซ้ายกับขวาแยกกันแต่คาตาคานะนะครับไม่มีเส้นที่3ก็เลยเขียนอ้วนๆเต็มเลยก็ได้นอกจากนั้นนะครับここですよね。ひらがなตรงนี้ มันโค้งนะครับแต่คาตาคานะนะครับไม่ใช่โค้งอิจิแล้วก็นิですねลำดับเส้นด้วยนะคะเส้นที่1ไม่ใช่พลอยนะเส้นที่1คืออิจิตวัดแล้วก็นิですอันนี้คือคะขาคาตาคานะนะครับเป็นคะคางของเปียครับต่อไปนะครับเป็นคิคิหรือคิですねก็คล้ายกับฮิรากานะแค่ไม่มีเส้นที่4เนาะ1 2แล้วก็3และไม่มีเส้นที่4ของฮิรากานะเส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3ขีดแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยากๆนะครับแต่อันนี้ก็เหมือนฮิรากานะเนาะเคยอธิบายตรงฮิรากานะมาเส้นที่1เส้นที่2นะคะเอียงขึ้นก็จะสวยแต่อย่าเอียงขึ้นมากๆคนต่างชาติชอบเขียนอย่างนี้มันไม่ได้นะคะเอียงขึ้นมากไม่ได้ ไม่เกิน30องศานะคะไม่เกิน30องศา ถ้ามันอันนี้ก็ยังอันนี้ประมาณ30องศาไหมถึง30ไหมก็ไม่รู้แต่ ถ้าอันนี้นะคะยังโอเคแต่ถ้า 45 องศาแบบนี้ก็มันไม่สวยแล้วไม่ได้ถ้าเป็นการแข่งขันนะคะถือว่าผิดเส้นตรงก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เอียงขึ้นนะคะแต่เอียงขึ้นนิดนึงก็พอและตรงนี้กับตรงนี้กับตรงนี้มาพอๆกัน ก็ดีก็เหมือนฮิรากานะเนาะตัวฮิรากานะก็อธิบายแล้วคนต่างชาติชอบเขียนอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับคือเส้นที่1กับเส้นที่2มันแคบเกินไปและตรงนี้เนี่ยยาวเนาะก็ไม่ได้นะคะ1 2แล้วก็3 4แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันพอๆกันก็จะสวยนะครับคาตาคานะก็เหมือนกันครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอๆกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะพอๆกันตรงนี้อาจจะยาวนิดนึงก็ได้แต่นิดนึงก็พอนะคะอย่าขีดแบบนี้มันไม่สวยนะครับและเส้นที่1นะคะสั้นกว่าเส้นที่2นิดนึงนะคะไม่ต้องยาวมากๆก็ได้แต่เส้นที่1เส้นที่2นะคะยาวกว่าเส้นที่1นิดนึงครับตัวที่3นะคะตัวอักษรต่อไปคือคุですねของคาตาคานะซื่อๆนี้นะคะเป็นคุมังคุดแต่คุมังคุดนะมันทำให้นักเรียนสับสนทุกครั้งคือมันไม่ใช่มังคุดเนาะและนักเรียนชอบพูดว่ามะมังคุดด้วยไอ้ที่เปียนะครับเปลี่ยนเป็นคุขวดเส้นที่1นะครับพลอยและเส้นที่2พลอยแบบนี้ นะครับก็ประมาณ 45 องศาน่าจะสวยที่สุดและข้อควรระวังที่ผิดเห็นบ่อยนะครับคือเส้นที่1แล้วก็เส้นที่2ขีดแบบนี้มันไม่ได้นะครับ これมันออกนิดนึงเนาะถ้าออกนิดนึงนะคะยังได้มันแบบเช่นอิจิแล้วก็ ถ้าประมาณนี้นะคะก็โอเคแต่ออกขนาดนี้นะคะมันไม่ได้มันเหมือนเค้ก ที่คนต่างชาติเขียนผิดบ่อยที่ผมเห็นบ่อยนะคะเป็น โคですねเป็นแบบนี้อันนี้เห็นบ่อยมากนะครับแต่เส้นที่สองนะคะมันไปขวาเลยนะครับคือเนื่องจากอันนี้นะครับเหมือนเอียงแบบนี้ 45 องศามันทำให้หลายคนนะครับเขียนตรงนี้ก็เอียงเลยเป็น 45 องศาตรงนี้นะ 45 องศา 45 องศาโอเคถูกแล้วแต่ตรงนี้เส้นนี้นะครับไม่ต้องเอียงก็ได้มันเส้นตรงไปขวาเลยแล้วก็เอียงอีกนะครับ อิจิแล้วก็อันนี้ตรงแล้วก็ 45 องศาเป็นแบบนี้นะครับ และ เขียนแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะอันนี้ 45 แต่อันนี้มันคนละ angle คนละมุมหรอคนละมุมคนละมุม คนละมุมหรอ ก็ไม่สวยนะครับ ต่อไปตัวอักษรที่4นะครับตัวอักษรต่อไปคือ K ですね K ของ JF ก็ K เค้กนะครับแต่ K เค้กก็มันตัวอักษรไม่ค่อยตรงกับภาพและนักเรียนก็จะไม่ค่อยได้มีนักเรียนที่บอกว่าอันนี้เหมือนตัว K เลยก็เลยง่าย ก็เลยผมก็บอกว่าก็ตัว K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  ค่ะ ทำอย่างนี้เนาะทำอย่างนี้เหมือน1 2 3อันนี้เหมือนตัว K นะครับเส้นที่1พลอยเส้นที่2และเส้นที่3ประมาณนี้ที่สำคัญนะครับเส้นที่2นะคะเริ่มตั้งแต่ตรงกลางของเส้นที่1และเส้นที่3เริ่มตั้งแต่ตรงกลางของเส้นที่2ถ้านักเรียนระหว่างอย่างนี้นะคะน่าจะเขียน สวยๆได้และตรงนี้ก็จบด้วยแถวๆนี้นะคะอย่าแบบเขียนแบบนี้มันไม่ค่อยสวย1 2 3แบบนี้มันไม่ค่อยสวยมันเกินไปก็น่าจะ ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้กับตรงนี้อยู่บนเส้นพระแนวตั้ง ตรงนี้เห็นไหมอันนี้ ตรงนี้อ่ะมันตรงนี้กับตรงนี้ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดนะอยู่เส้นปะแนวตั้งเหมือนกันですね。はい。ですから、まあ、ここはระวังคือเริ่มตั้งแต่ตรงกลางตรงกลางก็พอนะครับ ถ้าเขียนแบบนี้ก็ไม่สวยเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ตรงกลางเนาะหรือ แบบนี้ก็ไม่สวย อยากเขียนเหมือนตัว K ภาษาอังกฤษก็ไม่สวย ถ้าเส้นที่1นะคะไปทางนี้เส้นที่3นะคะไปทางนี้ไม่ได้ต้อง1 2แล้วก็ไปตามไป เส้นที่3ต้องตามตัวเส้นที่1ไปนะครับอันนี้คือเทคนิคที่จะเขียน K K ไอเทคนิคที่จะเขียนโคโคですがอันนี้เคยอธิบายใน EP 0หรือเปล่าเอียงขึ้นก็เอียงขึ้นแต่ไม่ต้องเอียงขึ้นมากเวลาลงนะคะก็เอียงนิดนึงแต่อย่าเอียงมาก จริงๆนะคะอิจิแล้วก็นี้ก็ดีแล้ว อันนี้เส้นที่1แล้วก็เส้นที่2เขียนแบบนี้นะคะก็เคยอธิบายใน EP 0ห้ามเขียนแบบนี้ภาษาญี่ปุ่นนะคะขวาไปซ้ายไม่ได้นะคะอันนี้ก็ถ้าฝึกดีๆตั้งแต่แรกๆนะน่าจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเขียนอย่างนี้ตั้งแต่แรกๆนะ ไม่น่าจะ แก้ได้ทีหลัง ระวังนะครับและพยายาม สายพอๆกันนะครับ และคนเนี่ยเนื่องจากตัวอย่างนะคะมันตรงนี้ออกนิดนึงเนาะแล้วก็อันนี้เอียงด้วยก็ ภาษาญี่ปุ่นที่สวยงามนะคะอาจจะแบบอิจิแล้วก็เขียนแบบนี้แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็เหมือนเอียงเกินไปอะสำหรับผมนะคะ ถ้าใช้พู่กันเขียนนะคะเอียงก็สวยแต่เวลาเขียนโค้ปกติเนาะเวลาเขียนโค้ เวลาเขียนคนญี่ปุ่นเวลาเขียนโค้ก็เป็นแบบนี้อ่ะ ไม่ต้องเอียงมากก็ได้อย่าซีเรียสมากนะครับขีดแนวนอนตรงแล้วก็ขีดแนวตั้งตรงแล้วก็ขีดแนวนอนตรงก็พอ อันนี้คือโคですねโคโคโรนาโคโควิดด้วยอันนี้คือโคโคนะครับ วันนี้ได้เรียนคากิคุเกโกะเนาะคาคานแล้วก็คิรุคิดคุขวดแล้วก็เคเคแล้วก็โคโคนะครับ พยายามฝึกเขียนสวยๆนะครับ ขอบคุณครับ